สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อพระกันครับ คลิปนี้ เราจะไปซื้อแถวรามอินทราครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันนะครับ ว่าเราจะได้พระอะไรบ้างวันนี้ ไปโก้ อันนี้ไม่มีอะไร ผมขอเลขที่บัญชีนะครับ
ก็จบไปแล้วครับ กับเจ้าของพระเรียบร้อยครับ นี่วันนี้ก็ได้นี่มาครับ จงอางศึกครับ ปี 2514 ครับ สมเด็จปกโพครับ เนื้อเกสรปี 2514 ลีลาทุ่งเศรษฐีครับ ปี 2511 นะครับ สมเด็จรูปเหมือนรุ่นแรกครับ ปี 2508 ครับ แล้วก็ทีเด็ดไฮไลท์ของงานครับ สมเด็จแพร 2,000 ครับ ปี 2511 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการซื้อพระนอกสถานที่ครับแถวรามอินทราครับ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมต้องสิงห์บุรีก็ฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ